หรูหราหมาเห่าดีจังเลย คริสตัลโซลูน่าครับเลียบด่วน คฤหาสน์หลังละ50 ล้านขึ้นไปครับ หมู่บ้านคนรวย อยู่ติดกับตลาดนัดเลียบด่วนครับหัวถนน เลียบด่วน เข้าจากรามอินทราเข้ามาประมาณ 100-200 เมตรครับเลยตลาด เลียบด่วนเข้ามาหน่อยครับ คริสตัลโซลูน่าครับ หรูหราหมาเห่า คฤหาสน์50 ล้านถึง100 ล้านครับ บ้านยังเสร็จไม่หมด มีแค่คลับเฮาส์กับสระว่ายน้ำครับ เด็กๆมาว่ายน้ำกันที่สระว่ายน้ำของหมู่บ้าน แต่ว่าหมู่บ้านจริงๆยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีครับผม ก็มี คนอยู่ยังไม่เยอะครับ เป็นคฤหาสน์ คริสตัลโซลูน่าเลียบด่วนครับ ติดกับตลาดนัดเลียบด่วนหัวถนน เลียบทางด่วนเข้าจากรามอินทราเข้ามาประมาณ200 เมตรครับ ใหญ่โตอยู่ครับ50 ล้าน60 ล้าน100 ล้านก็มีครับ คริสตัลโซลูน่าครับ นี่ผมที่ผมมาดูนี่มาดูต้นผักเม็กบ้านผมแค่นั้นแหละครับ โดนล้อมมาปลูกเป็นไม้ประดับในสวนครับ ต้นผักเม็ก หรือภาษาภาคกลางเขาเรียกเสม็ดแดงครับผม แต่ภาคอีสานบ้านผมก็คือเรียกว่าต้นผักเม็กครับผม ภาษาทางภาคกลางเขาเรียกต้นเสม็ดแดง เป็นไม้มงคลที่นิยมเอามาปลูกประดับในสวนครับผม เชื่อกันว่าไล่สิ่งชั่วร้ายเสนียดจัญไรมาให้มากำกายครับ เสม็ดแดงครับ ต้นไม้ มงคลครับ บ้านผมมงคลไม่มงคลก็เอายอดมากินกับ น้ำพริกเอายอดมากินกับก้อยกุ้งนะครับ ยอดผักเม็กหรือยอดเสม็ดแดงครับ ต้นนี้น่าจะอายุหลายสิบปีครับใหญ่โตเหมือนกัน ผักเม็ก บักกะโดนและผักอีฮีน อันนี้ ธรรมชาติแห่งบ้านนา มาเป็นไม้ประดับอยู่ในเมืองแล้วครับโดนล้อมมาขายหมด เสม็ดแดงหรือภาษาอีสานคือผักเม็กครับผม นะครับหลังจากเดินชมคฤหาสน์ หลักร้อยล้านแล้วเราก็มากินข้าวกัน โอ้ยฝืดคอ ข้าวผัดหมูมันแห้งไป ต้องเตรียมข้าวมากินด้วยครับผม ในนี้ไม่มีอะไรขาย ถึงมีก็คงไม่มีปัญญากินครับ หลังจากไปเดินชมคฤหาสน์เดินดูสวน ไม้ที่ประดับในสวนแล้วไปดูต้นผักเม็กแล้ว แม่น่าเด็ดยอดมากินกับข้าวผัดจังเลยไม้มงคล วันนี้อากาศอบอ้าวครับเหมือนจะมีฝน ฝืดคอจังเลยมันแห้ง ข้าวผัดหมูครับแม่บ้านทำให้ หรูหราหมาเห่า ติดคอครับกินข้าวแก้มบรรยากาศคฤหาสน์หรูหรา